เขาบอกกิจสุดท้ายอ่ะ
ยิงได้เฉียบขาดเมสซี่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ไป เมสซี่ตัวนี้มี story เฮีย ขอตั้งชื่อว่าเมสซี่500ครับตัวนี้ เมสซี่500เมสซี่เยอรมันให้ไปเยอรมันเหรอ ให้มันไปเยอรมันจริงๆเหรอ เออได้อยู่นะ เอาไปเยอรมันแล้วกันเอาไงเอาไปเยอรมันนะ อ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยกูมีเมสซี่ปีนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เป๊ป
พี่มีเมสซี่22อยู่ครับพี่
เอ้า กูมีได้ไงอ่ะ
มีพี่ตอนนั้นพี่ซื้อมาใช้ครับ
เอาแล้วทำไมกูไม่ขายมันนะ
ผมนึกว่าพี่ขายไปแล้ว แต่พี่มีเมสซี่22อยู่ ผมนึกว่าพี่ขายไปแล้ว
เอาแล้วมันอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
เหี้ย
ก็ตอนนั้นที่เรามาเล่นปารีสไงพี่ใช้เมสซี่เยอรมันเอยเมสซี่22ครับ ดึงมาจากตลาด
ไอ้เหี้ยฟูลบอลลี่ผมไม่มีโรนัลโญ่อ่ะดิ ต้องมีโดนัลนินโญ่อ่ะดิ
พี่เวได้ยินแล้วนะพี่
ไอเวโรนัลโญ่มึงขายปะโอ้โหเหี้ยพี่เกิน
<laughs>
ไอเวขายเปล่า จุกตแบ็ก บัตรพี่อยู่ป่าวว่าเบซี่อ่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นฟรีอยู่ครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ละ
เฮียกูก็ไปด่าเขาดีนะเขาไม่แจ้งความจับกูนะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เฮียกูบอกให้เขาแจ้งความจับกูได้เลยนะกูโชว์เฟซเขาหล่าขนาดนั้นดีนะเขาไม่แจ้งความผม
อืม
เกือบซวยแล้วไงล่ะ ไอ้เป๊ปเดี๋ยวมึงทำเครดิตในกลุ่มไว้หน่อยดิสัตว์ซื้อขายเนี่ยสำคัญแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย <coughs> กูบอกเลยสำคัญจัดเลยเป๊ปไอ้เหี้ย
ได้ครับพี่
มึงต้องทำแล้วนะเครดิตอะ แทนกูอะเผื่อกลางกูกลางมึงก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีเครดิตไอ้เหี้ยจัดเลยนะไอ้สัตว์
โอ้โหดูทีมเวิร์คของ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อพี่เขาจะกลางเขาก็จะกลางเฮียนอเฮียนอกันอย่างเดียวครับพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับบางทีที่ผมเคยซื้ออย่างล่าสุดที่ขายไอ้โดไปเขาก็กลางเฮียนอนะพี่
เป็นประตูที่ยอด
เขาก็ลากเฮียนอมาแต่คนซื้อเขาจะจากการจ่ายค่ากลางเองครับพี่
เป็นการพยายามครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ
เขาจะไปคุยกับกลางเอง
เป็นประตูสุดสวยเลยครับโชว์ให้เห็นถึงความนิ่งของเขา ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทักษะนะครับ ยิงเสียบมุมได้ขนาดนั้น
กลางเฮียเป๊ปมีไหม
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
ไม่ได้ทำเครดิตไว้ กลางบังบอล
มาเทอุส
ตัวไอ้เหี้ย
<laughs>
5,000กูยังไม่จ่ายเลยสัตว์บอลอะ
เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ยเดี๋ยวไปบอกไอ้เหี้ยบอลจ่ายให้เต้ยเลยแล้วกันนะ
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
5,000อะ
เมสซี่
โอ้โหเมสซี่
เป็นจังหวะที่
ตัวเท่าลูกหมาไอ้เหี้ย
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น จะเป็นแบบ
มาแล้วดิ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ไปแล้ว
เราจะเป็นการทุ่ม
มุมมันแคบเขาก็กลัวกันนะ
ไม่มันต้องเป็นไปฟูไว้มันถึงจะ stat โหดเว้ยพี่ว่านะ
อืม อันนี้มันได้ฟูลบวก8อย่างเดียว
พวกเขากำลังทับสนาม
มันได้เท่าไหร่อ่ะไอคอนเลอร์อ่ะ
ในสถานการณ์นี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอปาโรเตอรี่ยิง
พลาดไปนิดเดียว
โทนี่ โครส เมสซี่
เชื่อจ่ายบอลคนแน่ โอ้ยเฮียอย่างจี๊ดอ่ะ
เขาฝ่าไปได้หนึ่งคน
โอ้โหเฮีย
ข้ามข่าย
เอออยากดูบอลวะเดี๋ยวเปิดบอลดู
อุ้ยจี๊ดจัด
ตอนนี้ราคาเมสซี่ผมว่าน่าจะตกนะเพราะว่าราคา
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
ออกมา
โทนี่ โครส
ซื้อขายกันที่ผมคนแรกว่าวะ ใช่ปะ เมสซี่เนี่ยหรือว่ามีคนไอ้นี่ไปแล้ว
บอลส่งกลับไปที่เมสซี่
มีคนเปิดได้แต่ไม่รู้เขาซื้อขายไปหรือยังเลยพี่
จะเป็นแบบ
น่าจะเป็นผมคนแรกป่ะราคาก็จะตามผมป่ะเพราะมีคนเปิดมา50,000อ่ะเฮียนอทักมาว่าเขาจะขาย50,000 ถ้ามันเปิดผมตั้งแต่4,000อย่างเงี้ยราคาเมสซี่มันก็ต้องตกป่ะทุกคน
อืม
ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
เพราะมัน stat 126 เลยนะไอ้เชี่ยมันไม่ใช่แบบ
พวกเขาลักไก่เล่นลูกฟรีคิกเร็ว
ใช่มัน126
น้อยด้วย
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
คือเยอะแบบเยอะสัตว์เลยนะ stat เนี้ย
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
โทนี่ โครส
เชี่ยมันพิ้วอยู่นะ
จ่ายบอลขึ้นหน้า
เชี่ยโคตรพิ้วอ่ะ
มีโอกาสเปิดบอล
ไอ้เชี่ยวิ่งได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันแตะอ้อมเลย
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
ล้ำมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ส่งคืน เมสซี่ล้ำหน้าครับ
ล้ำไอ้สัตว์ แต่ปั้นเมสซี่เนี่ยไอ้เหี้ยมันปั้นยากกว่ามัน ในแรงอ่ะ เจอกับพวกแรงดำอย่างเงี้ยแรงชมพูอย่างเงี้ย ต้องเล่นกับคนดูอ่ะแล้วรอบหน้าเล่นคนดูนะ
มาเทอุส
แต่ต้องหาซื้อยอนฮันคัพอ่ะถ้าจะเล่นบาซ่าจริงๆอ่ะ
โทนี่ โครส
เอฟเฟนแบก
แต่มันดูพิ้วมากเลยนะในการส่งบอลของมันอ่ะดูเด็
เมสซี่ เบรเม่
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยมช่วงต่อเวลาเหลืออีก2 นาที
ดูพิ้วยังไงไม่รู้อะ ค่าคล่องตัวมันสูงมาก
มาเทอุส
จบครึ่งแรก ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
โมดิตออกแล้ว
อะไรวะมันดีออกแล้ว
มีเขาบอกว่าเซ็นได้โมดิตบวก8
เอฟเฟนแบก
ฮะ
เลทแม่งแปลกว่ะ
เป็นการเล่นที่
เออ
ดีมาก
ไอ้เชี่ยเขาปล่อยมาสุดสุดเขาพูดเขาพิมพ์มาอยู่นะว่าลั่นนะกิจเนี้ยพิมพ์มาหาพี่อ่ะ
อืม
พี่ถามเขาไงว่าเป็นไงบ้างกิจนี้เขาบอกว่ากิจนี้ลั่นๆเลย
เอฟเฟนแบก
spoil ให้ด้วย
เขาบอกได้สดๆเมื่อกี้เลย
โอ้
กิจสุดท้ายด้วยนะเขาบอก
เกมบุกครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม
กิจสุดท้ายด้วยนะเขาพูดมาอย่างนี้นะ
อืม สุดท้ายเลยใช่ไหมพี่จะไม่เอาแล้ว
ใช่
เมสซี่
เขาบอกกิจสุดท้ายอ่ะ
ยิงได้เฉียบขาดเมสซี่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ไป
อืม
วางเท้าได้สุดยอดนะครับคมกริบจริงๆครับ
ใช่ครับกิจสุดท้ายของ TOTY ครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแหละครับเนียบมากๆเลย
ออกนำ 2-0
แต่น่าจะกิจสุดท้ายตามที่พี่ว่าจริงๆที่ว่าตอนนั้น
แต่ผมมองว่า
โดนกดดันจนทำให้ต้องเสียบอลแหละครับ
การแตกน่าจะลั่นกว่าป่ะ ถ้ากิจการแตกมา
เป็นแบบ
เมสซี่
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
โอ้โหเฮีย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โอ้โหไอสัตว์แต่โดนเบียดง่ายนะ มันไม่ได้แข็งมากอะ
อืมมันตัวเล็ก
ถึงว่ามันเป็นทำไมมันไม่ใช่ตัวเบต้า ตัวมันเตี้ย
ชิงทุ่มเร็วขึ้นหน้า
การแตกเอามา เชื่อผมดิ
มาเทอุส
อะไรที่มันขายได้อะเขาเอามาหมดละ ขายได้ดีอะ
เขาดักบอลได้ทำให้เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นการลองที่ดีแต่ก็ข้ามคาน
เมสซี่
เขาพลาดแล้วโดยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม ได้โอกาส
ปีโล
ลูกนี้ได้ยิง ด้วยโอกาสที่มีน่าจะไล่มาได้แล้วครับแต่ว่ายังพลาดอีก
กินได้โมดิตเลยเหรอเชี่ย
ใช่ครับแบบนี้ฝั่งตรงข้ามคงจะรู้แล้วเลยครับ
โมดิตบวก 8โหดว่ะเดี๋ยวไปดูดิ
ว่าพวกเขากำลังจะได้เกมนี้ไป
ผมว่าน่าจะบ้าอยู่นะพี่
แต่ดูตัวนี้ดิ ดูดิ เบียดมาดิ มาดิ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้น่าเสียดายเมสซี่ยิงออกไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
อื้อหือ
เฮ้ยมันเตะตอนไหนวะแมนซีกับ ไอเนี่ย
มาเทอุส
กับมาดริดอะ
เก็บบอลพยายามหาโอกาสแต่มันไม่ง่าย
เตะแล้วพี่เริ่มไป 7 นาทีแล้วครับ
โอเค
นัดแรกมันเท่าไหร่นะ3-3ป่ะแชท
โอ้เขาผ่านไปแล้ว เขาฉวยโอกาสยิงจากตรงนั้นเลยครับ
3-3ไงเสมอ
จริงๆก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้เล็กน้อยนะครับ
อืม
แล้วถ้ามันเสมอ 3-3 นี่ต้องเตะลูกโทษปะ
แรกจากพื้นที่และเวลาแล้ว
อ่า
ยิงได้เฉียบขาดออกกระโดดออกมาเพื่อเสาตรงกลาง
ใช่พี่ต่อเวลาวะ ต่อเวลาวะ
ต่อเวลาเตะลูกโทษเหรอ
ขวา
น่าจะใช่นะพี่
จะเป็นแบก พาบอลบุกขึ้นหน้าผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ยิงได้เหรอขวาเมสซี่
ยิงหายไปเลยครับ
ดูด้วยลงดูด้วยกันพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยมึงกะให้กูไม่เห็นใครเลยใช่ไหมเนี่ย
โทนี่โครส พาบอลบุกขึ้นหน้า
มึงกะให้กูแบบโดนถาวรตลอดชาติเลยเหรอไอ้เหี้ย
<laughs>
เหลืออีก3 นาทีแล้วครับเกมนี้
คือต่อให้เป็นลูกรักนี่ก็คือถ้าบินนี่ก็คือไปเลยนะ
ก็ไปเลยอันนี้มันลิขสิทธิ์
เมสซี่
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
สวย
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
เนี่ยลองทำบาซ่าดิ เดี๋ยวดูก่อนนะตัวผมมันมีใครทำได้ป่าวะบาซ่าอองลี อองลีกับอะไรวะเป๊ป
อ่า
บาซ่าหรือไอ้นี่ดีวะ
ถ้าตอนเนี้ยปารีสจะไปง่ายกว่า
ปารีสง่ายกว่าใช่ปะ
ใช่พี่ปารีสไปง่ายกว่าครับ
โยลองบองนี่อยู่บาซ่าใช่ปะ ไอ้บองไอ้เนี่ยไอ้หลังแมนยูอะ
ลอง
อยากดูฟูลของมันจริงๆอะว่ามันจะโหดขนาดไหน อะไรไปง่ายวะ ปารีส อันนี้ก็ปารีสปะ ปารีส อันนี้ไม่ใช่ปารีส ดิวเว่แบ็คแฮมอองลีไม่ใช่ปารีส เอ็มปัปปู เอ็มปัปเป้ ลามอส ลามอสดิมาเรีย ดิมาเรียไม่มี ฮาคิมิดฮาคิมิด
มีฮาคิมี่ เตโอไปอย่างพี่
ใครนะ
เตโอพี่เอ๊ะเตโอได้ปะ
ดูเลยดิมาเรีย แทนเนตเวต เหลือหลังว่ะ หลังปารีส
อ๋อเตโอไม่ได้เตโอมันเป็นมิลานมาดริดนี่หว่า
มีใครอีกวะ มีใครอีกไหมรู้ปะ